สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2566 และดวงดาวในช่วงเดือนนี้จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อตัวท่านบ้าง มารับฟังกันค่ะ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น สามารถใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาและราศีอาจจะมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ดาวตนุรักษ์ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวพฤหัส ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพที่2คือภพการเงิน ถือว่าได้มาตรฐานดาวที่เป็นโชคลาภอันสูงสุด คือตำแหน่งราชาโชค เพราะนั้นแสดงว่าชาวลัคนาราศีมีนหลายๆท่านนะคะ ช่วงระยะที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพเรือนนี้ ท่านจะมีในเรื่องของการคิดสร้างตัว หรือการหารายได้เป็นหลักให้กับตัวเองนะคะหรือเรียกง่ายๆว่าเจ้าชะตามักจะหยิบจับอะไรทำงานอะไรได้ดีนั่นเองเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินค่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับระบบออนไลน์ อะไรที่ได้แบบลับๆได้แบบแปลกๆ อาจจะมีโชคลาภที่เข้ามาในลักษณะของการได้โดยที่ตัวท่านนั้น อาจจะไม่ได้ plan มาก่อนลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะว่าดาวทำตำแหน่งโยกถึงกันกับดาวพระเสาร์ด้วย ทีนี้พอเรื่องของลาภผลมาอยู่ในภพวินาศทำตำแหน่งโยกถึงกันลักษณะแบบนี้เสาได้ตำแหน่งเกษตร เพราะนั้นในภพเรือนนี้ถือว่าเป็นบ้านที่อยู่ของดาวเสาร์ซึ่งค่อนข้างจะสร้างความมั่นคงให้กับชาวลัคนาราศีมีนได้เป็นอย่างดีค่ะ เรียกง่ายๆว่าชาวลัคนาราศีมีนตั้งแต่ที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพการเงินของท่าน แล้วได้มาตรฐานดาวเป็นราชาโชค รวมถึงพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนการงานด้วยแสดงว่าชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะทำอะไรได้ดี ประสบความสำเร็จได้ดี การที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในตำแหน่งนี้ แสดงว่าชาวลัคนาราศีมีนจะสามารถใช้ในเรื่องของความรู้ ทั้งความรู้ใหม่ๆ ความรู้แปลกๆ ความรู้ที่ท่านยังไม่เคยได้ศึกษานะคะ ลักษณะแบบนี้มักจะได้เข้ามาพบเจอ หรือว่าเจ้าชะตาอาจจะมีเรื่องของการได้เดินทางไกล การได้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลับๆศาสตร์เฉพาะทางลักษณะแบบนี้มักจะทำได้ดีเสมอค่ะและหากท่านใดที่กำลังรองานอยู่นะคะ ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกล มีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติ การเดินทางไกล การโยกย้ายไปต่างประเทศลักษณะแบบนี้ หรือการอยู่เบื้องหลังของการทำงาน การเป็นที่ปรึกษา ลักษณะของงานทนายความงานการสาธารณสุขต่างๆ แบบนี้มักจะได้พบเจอนะคะบางคนที่รองานอยู่มีเกณฑ์จะได้การงานเข้ามาค่อนข้างมั่นคงด้วยค่ะ และเรามาดูตำแหน่งดาวตัวตนเมื่อเขากุมร่วมกับดาวราหูนะคะ ราหูได้มาตรฐานดาวเป็นเทวีโชค แต่ราหูตำแหน่งนี้เป็นราหูค้นทรัพย์อยู่ในภพการเงิน เพราะนั้นที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีมีน มักจะมีเรื่องของการต้องสูญเสียเงินแบบแปลกๆ หรือว่าการจะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถ การจะต้องเดินทางด่วน การจะต้องทำอะไรที่ตัวเองนั้นไม่ได้ตระเตรียมในเรื่องของค่าใช้จ่ายเอาไว้ลักษณะแบบนี้ค่ะทีนี้ดาวสองดวงนี้เมื่อเขากุมร่วมกันเขาเป็นดาวคู่โลกคู่ธรรม แล้วก็ในวันที่ 29 สิงหาพฤหัสจะเริ่มโคจรเดินถอยหลังแล้ว แต่เขาก็ยังอยู่ในภพการเงินแสดงว่าช่วงระยะนี้จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเก่าหลังจากวันที่ 29 สิงหาคมไปแล้วนะคะ ท่านอาจจะต้องมีในเรื่องของการได้งานเก่า หรือว่างานที่ท่านเคยได้ดูไว้ งานที่เคยคอนแทคไว้ การที่มีผู้ใหญ่เข้ามาติดต่องานไว้ก่อนหน้านี้มีเกณฑ์ว่าจะได้งานลักษณะแบบนี้นะคะ และตัวท่านมักจะผลักดันตัวเองไปสู่เรื่องของการได้พบเจอช่องทางการหารายได้เพิ่มค่ะหรือเรียกง่ายๆว่าชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะมีงานมีเงินเข้ามามากกว่า1ช่องทางนั่นเองสำหรับท่านค่ะ ทีนี้เมื่อดาวราหูเขาเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะ ท่านมักจะมีเรื่องของการได้ไปแทนใคร การได้ไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแบบไปด่วนๆไปทันที หรืออาจจะเป็นเจ้านายเก่า โทรกลับมาแล้วก็ชักชวนให้ท่านกลับไปทำงาน อาจจะในฐานะที่ปรึกษาการทำงานอยู่เบื้องหลัง หรือว่าการจะรับงานบางส่วนเข้ามาทำลักษณะแบบนี้จะก่อเกิดลาภผลก่อเกิดในเรื่องของการเงินเกี่ยวกับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ดาวดวงใหญ่ให้คุณต่อดวงชะตานะคะ และดาวเสาร์ก็มีการโคจรพักองศาตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนจนถึง 23 ตุลาคมดาวเสาร์เขาพักองศาแต่ก็ยังคงอยู่ในภพวินาศแสดงว่าเริ่มเดินถอยหลังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์บางอย่างช่วงนี้อาจจะมีชะลอตัวลงบ้าง หรือมีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์เก่าๆ ผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานก็ได้ค่ะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์หลักทรัพย์ลักษณะแบบนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับกลับมาในลักษณะของทรัพย์สินเก่าๆนะคะ ทีนี้เรามาดูดาวที่เล็งกันกับตำแหน่งดาวพระเสาร์ค่ะ ซึ่งมีดาวหลายดวงด้วยกันอยู่ในภพเรือนอริค่ะ เรามาดูตำแหน่งแรกก่อนคือตำแหน่งดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 27 เขายังคงเล็งกับตำแหน่งดาวเสาร์คู่นี้ถือว่าเป็นดาวคู่ขัดโชคลาภต่อกันขัดเรื่องอะไรบ้างต้องดูเจ้าเรือนดาวศุกร์ค่ะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสัจชะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ เพราะนั้นช่วงนี้ระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารสัญญาการสื่อสารต่างๆ งานเก่าๆ เรื่องเก่าๆ หรือว่าสิ่งเก่าที่จะต้องเคลียร์ที่จะต้องทำอาจจะเกิดขึ้นในช่วงระยะนี้นะคะ ปัญหามักจะมีมาให้ตัวท่านนั้นได้พบเจอเสมอค่ะ ทีนี้มาดูตำแหน่งที่เล็งกันกับดาวอังคารค่ะ อังคารจะอยู่ในภพเรือนนี้ไปจนถึง 18 เพราะนั้นวันที่ 1 ถึงวันที่ 18 ดาวอังคารเมื่อเขาเล็งกับตำแหน่งดาวเสาร์ก็เป็นดาวคู่แตกหัก ทีนี้มาอยู่ในภพเรือนอริ สิ่งที่ท่านต้องระวังก็คือ มีเกณฑ์เสียเงินแน่นอนค่ะ เพราะว่าอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงิน แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเพราะนั้นก็ระวังผู้ใหญ่เจ็บป่วย ระวังเรื่องของการสูญเสียเงินไปกับความชอบพอส่วนตัวที่ไม่ได้แพลนมาก่อน แล้วจะทำให้เกิดการสูญเสียส่วนนี้ไป แล้วก็ระวังการเกิดปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการเงิน อาจจะมีการทะเลาะกันบ้างกับเรื่องในครอบครัว เรื่องของการเงินบริหารการเงินไม่ลงตัวลักษณะแบบนี้ แต่ก็เป็นแค่ช่วงระยะหนึ่งนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 18 ที่จะต้องระมัดระวังอยู่ เอาง่าย ๆว่าสำหรับชาวลัคนาราศีมีน พยายามที่จะดูแลวางแผนในเรื่องการเงินให้ดี ก็จะผ่านพ้นช่วงระยะนี้ไปได้ค่ะ เป็นช่วงสั้นๆ แค่นั้นเอง ทีนี้ในภพเรือนอริของท่านนะคะ ในวันที่ 18 สิงหา ดาวอาทิตย์เขาจะยกมาได้ตำแหน่งเกษตรอริหมายถึงอะไรปัญหาที่เกิดขึ้น แต่แก้ไขได้ เพราะว่าเจ้าเรือนเขาแข็งแรงเขาย้ายกลับเข้ามาบ้านตัวเอง ช่วงระยะนี้ก็จะมีเรื่องของการเกิดปัญหา แล้วก็คู่ครองคนรักก็อาจจะเข้ามาช่วยเหลือ มีเรื่องของการสื่อสารต่างๆ มีเรื่องของการพูดคุยต่อกันค่ะ เรียกง่ายๆว่าชาวลัคนาราศีมีนนะคะ หากท่านพบเจอปัญหาในช่วงระยะนี้ บุคคลที่มักจะเข้ามาช่วยเหลือท่านก็มักจะเป็นคนในครอบครัว พี่น้องของท่าน คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าอาจจะเป็นคู่ครองคนรักสำหรับคนที่ทำการงานนะคะ ก็จะมีคู่ค้าหุ้นส่วนที่จะคอยช่วยดูแล แล้วก็คนในแดนไกล คนเก่าๆ มิตรเก่าๆ ที่เคยได้พบเจอ มีเกณฑ์ว่าจะมาช่วยกันแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ถึงแม้จะเป็นเรื่องราวของการที่จะพบเจอกับความหงุดหงิดใจบ้าง อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองคนรักบ้าง การที่ทะเลาะพูดจาไม่ดีต่อกันช่วงระยะนี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าดาวพระพุธเขามากุมร่วมกับอังคารไปจนถึงวันที่ 18 สิงหาคม แต่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิเขาได้ตำแหน่งราชาโชคมหาจักรอุจจาวิราช ดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์ไทยในดีมีเสียในเสียมีดีนะคะ จะไม่ได้เสียทั้งหมดแล้วก็จะไม่ได้มีดีทั้ง 100% เพราะนั้นท่านก็แค่ต้องระมัดระวังในช่วงระยะนี้ว่าหากดาวสองดวงนี้เขากุมร่วมกันนะคะ ไปจนถึงวันที่ 18 สิงหาท่านก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจา เรื่องของการสื่อสารและเรื่องของการที่จะมีปัญหาระแวงกันในเรื่องการเงินลักษณะแบบนี้ค่ะอาจจะเป็นประมาณว่าเอ๊ะช่วงระยะนี้เธอใช้เงินเยอะเกินไปหรือเปล่า หรือว่าคู่ครองของท่านอาจจะแบบเธอมีเรื่องของการใช้จ่ายเงินเยอะไปหรือเปล่า มีการควบคุมการบริหารการเงินไหม ประมาณอย่างนี้นะคะ ก็ระวังในเรื่องนี้ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการหึงหวง เรื่องของความใส่ใจกันมากไป เรื่องของความระแวงที่อีกฝ่ายจะมีคนอื่นลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ค่ะ ก็หลีกเลี่ยงจากเรื่องของการถกเถียงกัน การทะเลาะนะคะ ทะเลาะไปก็เปล่าประโยชน์ เอาเหตุผลมาคุยกัน หากช่วงไหนที่ท่านมีความรู้สึกว่าท่านนั้นไม่พร้อมสภาวะอารมณ์จิตใจไม่พร้อมพักก่อนค่ะพักแล้วก็พิจารณาสภาพจิตใจตัวเองก่อนรอให้อารมณ์ปกตินะคะแล้วค่อยกลับไปพูดจาพูดคุยกันลักษณะแบบนี้ก็จะเกิดการแก้ไขปัญหาที่ดีค่ะ ทีนี้มาดูดาวอังคารกันนะคะดาวอังคารในวันที่18สิงหาคมเขาจะย้ายมาอยู่เล็งลัคนาของท่านอยู่ในภพเรือนปัตตนิอยู่ในบ้านดาวพุธก็ยังคงต้องระวังก็ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนเดือนนี้ทั้งเดือนค่ะระวังในเรื่องคำพูดกับคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองคนรักคู่คดีความต่างๆลักษณะแบบนี้เพราะว่าเจ้าบ้านเขามาอยู่ในภพเรือนอริก็ต้องเชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆยังคงเกิดเพราะว่าพุธเขาได้ตำแหน่งราชาโชคมหาจักรอุจจาวิราชสิ่งที่ยิ่งใหญ่สิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นโชคลาภยังคงเกิดขึ้นหากท่านมีความเชื่อมั่นแล้วก็ใช้ทิศทางใช้ในเรื่องของทักษะการสื่อสารให้ถูกต้องยังคงเกิดเรื่องราวดีๆกับท่านอยู่ค่ะทีนี้เรามาดูตำแหน่งดาวอาทิตย์กันนิดนึงนะคะอาทิตย์ในวันที่1ถึง17ได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวมหาจักรมหาจักรหมายถึงยิ่งใหญ่อาทิตย์เป็นเจ้าเรือนอริอริปุตตะหมายถึงอะไร อาจจะมีเรื่องของบริวารเจ็บป่วยบุตรหลานเจ็บป่วยหรือว่าอาจจะมีเรื่องของบุตรหลานดื้ออาจจะมีเรื่องของการปวดหัวปวดไมเกรนกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะช่วงระยะนี้ท่านยังคงมีเรื่องของการพูดคุยกับบุตรบริวารกับลูกหลานของท่านกับคนในแวดล้อมของท่านได้เป็นอย่างดีค่ะถือว่าชาวลัคนาราศีมีนท่านจะมี2ทางคือมีทั้งเรื่องที่ให้ปวดหัวกับเรื่องบริวารรวมถึงบุตรหลานนะคะและเรื่องของสุขภาพด้วยแล้วก็เรื่องที่เข้ามาส่งเสริมหมายถึงบริวารส่วนหนึ่งมักจะทำโชคลาภให้กับท่านค่ะเพราะว่าเดี๋ยววันที่27ดาวศุกร์เขาจะเดินถอยหลังกลับไปอยู่ในราศีกรกฎในภพปุตตะของท่านได้มาตรฐานดาวเป็นราชาโชคแสดงว่าอะไรที่เกี่ยวกับการลงทุนเก่าๆบริวารเก่าๆคนเก่าๆที่ได้พบเจอมักจะทำให้เจ้าชะตานั้นได้พบเจอกับโชคลาภนั่นเองค่ะและถือว่าช่วงนี้ใครที่มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการลงทุนกับบริวารกับบุตรหลานมักจะมีสิ่งที่เข้ามาเป็นกิจกรรมให้ได้พบเจอมากขึ้นนะคะเพราะว่าดาวเกตเขาก็อยู่ในภพเรือนนี้ด้วยเรียกว่าชาวลัคนาราศีมีนมักจะมีความเป็นตัวของตัวเองในช่วงระยะนี้หรือบางท่านอาจจะมีการอยากแสดงศักยภาพในตัวเองให้คนอื่นได้เห็นว่าท่านมีความสามารถในส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลบริวารหรือว่าเรื่องของการลงทุนการเป็นตัวของตัวเองนั่นเองค่ะดวงชะตาโดยรวมของท่านถือว่าเข้มแข็งนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเพียงแต่ช่วงเดือนนี้ก็ระวังคำพูดระวังในเรื่องของการเดินทางเรื่องของสุขภาพบุตรหลานค่ะอย่างอื่นก็ถือว่าอยู่ในจุดที่เจ้าชะตานั้นจะสามารถควบคุมได้เพราะว่าเหตุมักจะเกิดกับตัวท่านเองกับเรื่องของความไม่เข้าใจตัวเองกับเรื่องของความสับสนตัวเองนั่นเองค่ะอาจจะเป็นไปได้ว่าเมื่อดาวตัวตนมาอยู่ในภพการเงินท่านอาจจะโฟกัสเรื่องเงินมากไปทำให้ มองว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามามักจะเข้ามาพร้อมกันแล้วทำให้เป็นปัญหาก็ลองแยกดูนะคะบางครั้งสติหรืออาจจะทุกครั้งก็ได้นะคะมักจะช่วยเหลือคนให้สามารถที่จะแยกแยะได้ว่าสิ่งไหนควรบริหารจัดการอย่างไรค่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในภพอริแน่นอนว่ามีทั้งดาวที่ส่งเสริมทั้งดาวคู่ธาตุดาวคู่สมพลเพราะนั้นก็เล็งกับดาวที่เป็นคู่ศัตรูกันด้วยแล้วก็กุมกับดาวที่เป็นคู่วิวาทะด้วยสรุปเลยนะคะชาวลัคนาราศีมีนช่วงระยะนี้งดการถกเถียงงดความหึงหวงเอาเวลาไปใส่ใจเรื่องการหาเงินค่ะมีเกณฑ์จะได้งานเก่ามีเกณฑ์จะได้งานเพิ่มมีเกณฑ์โยกย้ายมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตอย่างดีมีเกณฑ์ได้โชคลับๆแล้วก็ทำอะไรแบบไม่ได้แพลนไม่ได้วางแผนไว้ด้วยเรื่องของการเงินขยับดีขึ้นค่ะแต่เรื่องของความรักมีเกณฑ์มีปากเสียงกันมีเกณฑ์ที่ปัญหาจะเกิดขึ้นสุดท้ายแล้วดวงดาวลักษณะแบบนี้เกิดปัญหาทะเลาะกันแค่ไหนก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิมไม่รู้จะทะเลาะให้เสียพลังงานไปทำไมนะคะเพราะนั้นก็ลองใช้ความเข้าใจศึกษาต่อกันดูค่ะ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งดาวพระศุกร์ประกอบค่ะศุกร์ทายเรื่องหัวใจเรื่องความรักเพราะนั้นศุกร์ในวันที่1ถึงวันที่27อยู่ในภพเรือนอริแน่นอนว่าหากจะเจอความรักต้องเจอปัญหาก่อนหรือว่าความรักมักจะเป็นบททดสอบมีเรื่องของการหึงหวงมีเรื่องของมือที่3มีเรื่องของการที่รักเผื่อเลือกลักษณะแบบนี้ค่ะทีนี้พอวันที่27ดาวศุกร์จะย้ายกลับไปอยู่ภพปุตตะค่ะความรักสดใสได้ตำแหน่งราชาโชคก็ถือว่าช่วงระยะนี้มีเกณฑ์ได้เงินกับความรักมีเกณฑ์ได้พบเจอกับใครที่เข้ามาในลักษณะของคนที่เข้ามาช่วยเหลืออาจจะไม่ใช่ในเรื่องของการเงินก็ได้เพราะว่าดาวที่เข้ากุมร่วมคือดาวเจ้าเรือนอรินะคะได้ตำแหน่งมหาจักรหรือคนคนนั้นเข้ามาช่วยเหลือคอยแก้ไขปัญหาให้ความรักอาจจะทำให้ได้มีความเห็นอกเห็นใจต่อกันลักษณะแบบนี้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนดวงชะตาเดือนสิงหาคมก็ถือว่ายังอยู่ในจุดที่แข็งแรงดีอยู่นะคะถ้าเทียบกับราศีอื่นแล้วค่ะก็โฟกัสไปในเรื่องการเงินการงานความสำเร็จรอท่านอยู่ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็หากถูกใจฝากกด Subscribe กดแชร์ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์กันด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจผูกลัคนากันส่วนตัวสามารถแอดรายละเอียด QR Code ด้านล่างนี้มาได้ค่ะดิฉันได้จัดทำโครงการปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจรหากสนใจจะร่วมบุญร่วมกุศลก็สามารถบริจาคมาได้ค่ะเป็นค่ายารักษาโรคค่าอาหารให้กับน้องหมาน้องแมวจรและใครที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะก็สามารถทักมาได้ทาง QR Code นี้ค่ะขอบคุณทุกท่านกันด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนขอให้โชคดีกันทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ